จำเรื่งอะไรลืมกระเป๋าโอ้ยซีเรลเล่ลเล่แกไปถ่ายที่หาดจอมอนด์แย่แกเดี๋ยวแล้วจริงเหรอเนี่ยแ๊บนึงก็ใครชวนฉันว่าแกชวนฉันไม่ใช่เหรอโอ้ยก็ปีที่คิดว่าจะมาถึงนี่อะไรก็มาเสนอเขาไปเลยวัวเนี่ย้ขาดหม่ได้เลยน่ากลัวจะตาย ช้าหน่อยนะหน่ันทีโอฉันกอดเลยวะน้าไม่อเลยแกกอด้วยคุณปาใอ่ช้าช้าหน่อยเดช้ชหน่อยฉันยิยิกลับ่ะ แกอย่าไปทากไมรไม่กักไนไดด้วยอ่ะอะไรวะมากลัวกลัวเกิอยังไม่คนชวนฉันนะแทนเลยจะขึ้นหรอมาขึ้นไม่างคนเนี่ามาติดติดวะเป็นหวัวเลยแกฉันไม่ก็อยากขึ้นน่ะเอาไงขอขอ,ขอ โอ้ยมืดมากอ่ะคุณบอลเนอะไม่เห็นอะไรเลยเอาไงขึ้นไม่ขึ้นเอาเงี้ยขึ้นแล้วกับโอเคไหมโอเคโอเคให้มันรู้แล้วเจอได้กลับช้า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 เราจะได้ไปบอกคนอื่นได้ว่ามาระวัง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 แกหูยลงเย็นเย็นดีไหมแกฉันปวดท้องแล้วนะปวดตอนนี้เนอะ เอาไงขึ um, ้นบนอีกปะหรือข้างนี้ดูตรงนี้ก็หลับันได้หลับตาแล้วว่า అమ్మ <t>